ตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยพันเอกยุทธพงศ์กลันทกะสุวรรณผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพลฐานปฏิบัติการไม้ลันกองร้อยทหารราบที่เจ็ดสองสองพื้นที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้เน้นย้ำให้กำลังพลปฏิบัติงานตามหน้าที่ในกรอบของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก กฎการใช้กำลังภายใต้กรอบของกฎหมายและระมัดระวังกลุ่มผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ ทางนี้ค่ะในปัจจุบันเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวสภาพอากาศมีอุณหภูมิที่ต่ำลงโดยเฉพาะในพื้นที่สูงผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้ร่วมกับผู้นำชุมชนลงพื้นที่นะคะไปมอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมเครื่องนุ่งห่มค่ะมอบให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่บ้านไม้ลันและได้กล่าวขอบคุณอาสาสมัครกิจการพลเรือนบ้านไม้ลันที่ได้ช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ด้วยดีเสมอมาค่ะ